กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะจ๊ะวันนี้ก็มาพบกับยายหมวยอีกเช่นเคยนะคะพี่น้องจ๋าสบายดีกันบ่จ้าพี่น้องป้องปายทั้งหลายจ๋า วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ 22 เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2564 นะคะพี่น้อง ก็มาพบกับยายหมวยอีกเช่นเคยนะคะแนวทาง รัฐบาลเวียดนามหรือว่าหวยฮานอย4ฮานอยได้แก่เฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP นะคะงวดประจำวันจันทร์ที่ 22 เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2564 นะคะพี่น้อง บนล่างไปกลับนะจ๊ะ บนล่างไปกลับเด้อไผซื้อเลขบกลับตับแตกเด้อพี่น้องเด้อถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านได้นะคะก่อนที่จะมารับชมแนวทางของวันนี้นะคะเรามารับฟังคำเตือนก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าคำเตือนนะคะทางช่องเป็นอีกหนึ่งแนวทางให้ท่านได้เลือกสรรตัวเลขที่น้อยลงนะคะตัวเลขเกิดจากการคำนวณ ของสถิติหวยที่ออกในงวดก่อนๆนะคะตัวเลขอาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างก็เป็นเรื่องธรรมดานะคะพี่น้องจ๋าไม่ซีเรียสกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋า โปรดรับชมอย่างมีสติ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้องจ๋า ก็ถ้าเด็กอายุต่ำกว่า18ปีก็ควรจะสะกิดเอวพ่อแม่ถามด้วยนะจ๊ะว่า คุณพ่อคุณแม่ครับอันนี้มันคือคลิปอะไรครับอย่างนี้นะจ๊ะ พวกเราสวทั้งหลายก็ต้อง อบรมลูกบอกลูกว่าอันนี้มันคือคลิป การดูหวยอะไรอย่างนี้นะคะพี่น้องจ๋า ก็ตัวเลขอาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะย้ำว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะไม่สามารถอย่างรู้ได้ว่าเลขจะออกตัวไหนหวยจะออกตัวไหนนะคะพี่น้องจ๋า ไม่ต้องระบายไม่ต้องพูดมากเนาะก็มาสรุปแนวทางของงวดประจำวันที่21นะคะยายให้เด่นไป ยายให้วิ่งลูด5กับ3นะคะพี่น้องฟัน53มิดซีดีจอย โบไก่ซ้ำพี่น้องเอ้ยแถมเจาะกับโบถือพอดีเงือดไหล แต่ว่าคนที่วิ่งรูดเลข5เนี่ยมันเข้าตั้งแต่รอบแรกนะจ๊ะพี่น้องจ๋า5 6มันมาอยู่นะคะพี่น้อง แล้วก็3รอบที่2มันก็มานะจ๊ะเจาะเป็น30 31มันออก30เนาะก็ไม่ต้องเสียใจนะจ๊ะส่วนรอบที่3 5 7 9เจาะไป57ข้างหน้า มันบอกเข้าเนาะแต่พวกที่ ว่าวิ่งรูดมันก็ได้เนาะพี่น้องเนาะไม่ต้องเสียใจนะคะ77เมื่อวานให้มัน เมื่อวานก่อนให้มันไม่ออกมาออกของวัน วันที่ 21 เนาะมันชอบเป็นอย่างนี้มันออกล้าหลัง แต่รอบ VIP เข้า 32 เต็มๆนะคะ พี่น้องจ๋า32 เต็มๆนะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็ดีใจกับคนที่ได้เนาะเกือบแตก 3 นะพี่น้องจ๋า มันออกสาย63 632 ที่ยายให้ก็523 เนาะก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ มาดูของวันที่ 22 ว่ายายให้อะไรบ้าง วันที่ 22 นะจ๊ะยายให้ วิ่งรูด 3 กับ 6 นะจ๊ะ 3 3 6 6 เลข 6 นี่อาจจะเป็นเลข 9 ก็ได้เนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกลับหัวเล่นนะจ๊ะพี่น้องจ๋าส่วนเลขฟันก็ 63 นะคะ เลขระวังก็จะมี 20 17 นะจ๊ะพี่น้อง 3 ตัวเล่นตัดเล่นก็จะมี 968 นะคะ295เด้อพี่น้อง ส่วนเลขเจาะโอ้ย พี่น้องคอยเห็นเลขคอยเขียนบ่นี่พี่น้อง เห็นเลขที่คอยเขียน เพิ่นละเขียนเอาเขียนเอาเพิ่นละลืมเบิ่งวานพี่น้องเพิ่นเห็นเลขที่เพิ่นเขียนบ่ล่ะ ลืมเบิ่งหน้ากล้องเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยเดี๋ยวมาทวนให้อีกรอบเด้อส่วนเลขเจาะก็จะมี31 31 34 38 39 39 เลข 39นี่อาจจะเป็นเลข 36 ก็อาจเป็นได้นะพี่น้องนะจ๊ะพี่น้องจ๋า เลข 6 ก็ 61 เลข 6 ก็อาจจะกลับหัวเป็นเลข 9 นะจ๊ะพี่น้องจ๋า 62 65 67 นะจ๊ะพี่น้องจ๋าอาจจะกลับหัวได้นะเลข 6 กับเลข 9 เป็นเลขโตเดียวกันเด้อพี่น้องเนาะ เลข 6 กับเลข 9 เป็นเลขโตเดียวกันพรุ่งนี้มันมีลาวพัฒนาด้วยเนาะไม่แน่ยายอาจจะจุดธูปให้นะคะ พี่น้องจ๋าทวนอีกรอบนะคะEP ที่ 87 นะจ๊ะ เฉพาะกิจพิเศษปกติ VIP นะคะ งวดประจำวันจันทร์ที่ 22 เดือนพฤศจิกายน พศ 2564 นะคะ วิ่งรูด 36 นะจ๊ะ 3366 เลข 6 อาจเป็นเลข 999 ได้นะคะ พี่น้องจ๋าฟัน3 63 นะคะ ระวัง 2017 นะคะ 3 ตัวตัดเล่นนะจ๊ะ 6 9 8 295 อย่าลืมว่าเลข 6 กับเลข 9 เป็นเลขโตเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อกลับหัวลงนำเด้อพี่น้องเด้อส่วนเลขเจาะก็มี 3 1 3 4 3 8 3 9 หรือว่าเป็น 36 ก็ได้กลับหัวลงเด้อพี่น้องเด้อ6 1 6 2 6 5 6 7 ถ้าชอบก็อย่าลืมกดมากระดิ่งติ้งติ้งติ้งกดติดตามให้ยายนำเด้อจ้าพี่น้องจ้าก็ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีฮี คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บนะจ๊ะ เฮงเฮงรวยรวยนะคะ พี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ